เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีและข่าวจริงสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดเพิ่งเริ่มจะซาซาลงไปนะครับ และใครที่กำลังมองหาเงินลงทุนสำหรับประกอบอาชีพ หรือว่าต้องการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ ทางธนาคารออมสินเขาออกโครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งมีวงเงินกู้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยต่ำแค่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือน ผ่อนนานสูงสุดถึง ห้า ปี และอายุของผู้กู้รวมระยะเวลาที่กู้ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี หมายความว่าถ้าท่านเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี สามารถที่จะกู้ได้ รายละเอียดคุณสมบัติและเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการนี้เป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคุณสมบัติแรกนะครับ ท่านต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ มีสัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี และนอกจากนั้นยังต้องมีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่แน่นอน แล้วก็ต้องสามารถติดต่อได้ด้วยนะครับ ระยะเวลาการชำระเงินกู้เริ่มตั้งแต่ สาม ปี สูงสุด ห้า ปี ส่วนหลักประกันนะครับ เขาจะให้ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย ซึ่งเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ก็เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั่นแหละครับ ซึ่งเขาให้ใช้บสยนี่แหละครับ เป็นหลักประกันเงินกู้ได้เลยสำหรับเอกสารประกอบการกู้นะครับ ก็มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ภาพหน้าจอผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่าย อันนี้จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ และเอกสารประกอบสุดท้ายก็คือรูปถ่ายของสถานที่ในการประกอบอาชีพครับ หากท่านใดสนใจสามารถตรวจสอบและยื่นเอกสารสิทธิ์ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา หรือหากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่สายด่วนของออมสินนะครับ หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ